เรามาลองดูอัปเดตวันขอบคุณพระเจ้ากันเถอะครับ บ๊ายบายกุ๊กไก่ และเมื่อเราเข้าเกมมานะครับ สิ่งแรกที่เราจะได้เห็นเลยนะ ก็คือนี่เลยครับโต๊ะวันขอบคุณพระเจ้านะ เดี๋ยวจะมีแขกมานะครับ เราจะต้องเตรียมอาหารให้กับพวกเขาทุกคนเลยนะตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะต้องเตรียมประมาณทั้งหมด 10 อย่างนะมันค่อนข้างยากอยู่นะภารกิจนี้นะครับ เราต้อง speedrun นิดนึงนะ มารีบตัดไม้กันเลยครับสำหรับใครที่อยากเล่นกับผมกดไลค์และกดติดตามไว้เลยนะครับสำหรับในคืนแรกนะครับที่เราเข้ามาเนี่ยผมจะแนะนำว่าเราต้องทำฟาร์มพลอตรอไว้เลยนะครับ เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องใช้มากๆสำหรับภารกิจวันขอบคุณพระเจ้านะ เราต้องการตัวฟาร์มนะครับ เพื่อให้ทำข้าวโพดแล้วก็เตรียมฟักทองเอาไว้ และนี้ก็คือจุดที่เราจะต้องมาตีนะครับ เนี่ยเราต้องมาหากุ๊กไก่ตรงนี้นะครับ ว่าไงกุ๊กไก่เป็นอาหารซะ <laughs> ขอโทษนะกุ๊กไก่นายต้องเป็นอาหารให้กับวันขอบคุณพระเจ้าอะครับ ผมก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้เหมือนกัน นี่ในนี้จะมีกระท่อมนะครับ จะมีกล่องให้เราเปิดด้วยนะ แล้วก็มีของให้เราไปตกแต่งนะครับสำหรับวันขอบคุณพระเจ้าของเรา โดยที่พวกแขกของเราเนี่ยครับเขาจะมาถึงที่เนี่ยประมาณวันที่6นะครับ คือจริงๆไม่ใช่วันที่6หรอกมันจะเป็นตอนกลางคืนวันที่5นะครับ เราจะต้องเตรียมทรัพยากรเอาไว้พวกเขากินนะ แล้วบอกได้เลยว่าภารกิจนี้เราเกือบจะเป็นทาสแล้วอีกนิดนึงอะ <laughs> เดี๋ยวตอนเล่นเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นไอ้พวกขาไก่งวงเนี่ยครับพอเราได้มาแล้วเนี่ยแนะนำว่าอย่าไปกินนะครับเก็บเอาไว้ดีกว่าเพราะว่าไก่งวงอ่ะมันจะเกิดเป็นช่วงๆนะเว้ยกุ๊กไก่อ่ะกุ๊กไก่จะไม่ได้เกิดตลอดนะครับมันจะเกิดเป็นรายวัน เราเก็บเอาไว้ทำอาหารดีกว่ายังไงผมเห็นแล้วใน minimap มันจะขึ้นอย่างนี้เลยนะทุกคนทางที่เราจะไปหากุ๊กไก่นะครับเนี่ยมันจะขึ้นตกใจเอาไว้ให้ กุ๊กไก่ขอเนื้อหน่อยนะเพื่อนแหวกแหวกไก่อย่าวิ่งสิกุ๊กไก่ กุ๊กไก่วิ่งไวมาก กุ๊กไก่เราด้วย เฮ้ยโอ้โหมันสวนด้วยว่ะอ้าวได้ข้าวโพดแล้วครับข้าวโพดเนี่ยจำเป็นมากนะทุกคนครับเก็บแยกไว้ก่อน ต้องใช้อันนี้แครอทเก็บเหมือนกันเพราะว่า เดี๋ยวมันไม่งอกครับต้องการให้ข้าวโพดงอกเพิ่ม ฉันขอโทษนะกุ๊กไก่แต่ว่าฉันต้องทำภารกิจฉันก็เลยจำเป็นจะต้องทำให้นายเป็นปุ๋ยกลางคืนอีกแล้วเหรอวะทำไมกลางคืนมันไวจังเนี่ยนี่ยังเตรียมอะไรไม่ทันเลยวันคุณพระเจ้าเนี่ย ตายแล้วพวกเขาจะมากันแล้วครับใกล้แล้วเนี่ย อีกแค่2วันอะตอนกลางคืนพวกเขาก็มากันแล้วเรายังได้เริ่มปรุงเลยเนี่ย นี่นะครับ crock pot อันนี้จะแปลกๆนิดนึงนะหน้าตาจะไม่เหมือนเดิมนะครับเราเอาไว้ใกล้ๆตรงนี้เลยไหมล่ะจะได้ cook ง่ายๆสูตรขึ้นมาแล้วครับทุกคนครับนี่ไงที่เราต้องใช้เห็นนะขาไก่งวงครับ มาเลย ขาไก่งวงแล้วก็เบอร์รี่ครับนู่นไงเบอร์รี่โอ้โหมันอยู่ไกลจังวะเพื่อน ทำไมนายไม่ให้เบอร์รี่มันเกิดใกล้ๆผมหน่อย เรียบร้อยครับเนี่ยเราก็จะรอให้มัน cook อย่างนี้นะครับ อาหารที่เราได้ก็จะไม่เหมือนซุปนะอันนี้จริงๆมันอิ่มกว่าซุปเยอะเลยครับมันพอๆกับของที่คลาสเชฟทำได้เลย นี่แล้วหน้าตาดีด้วยนะ ไม่รู้ทำไมนะครับใส่ไปน่องเดียวตอนทำเสร็จออกมา3น่อง <laughs> นี่อะไรนะเบอร์รี่กับมันฝรั่งครับ มันหวานมันหวานไม่ใช่มันฝรั่ง อีกอันนึงผมจำได้ว่าเหมือนจะต้องใช้เนื้อป่ะแบบเนื้อชิ้นใหญ่กับชิ้นเล็กแล้วก็แครอทครับ หยิบแครอทไปด้วยเอาหมาไปด้วยแล้วกันไป ไปเลยอาหารส่วนอีกสูตรต่อไปเนี่ยผมจำได้ว่าน่าจะเป็นข้าวโพดครับเดี๋ยวเพราะผมมารอบนึงแล้วไงผมลองเล่นไปรอบนึงละ ปึ๊บ ปึ๊บ การเตรียมให้เสร็จอันเนี้ยเอาจริงๆนะยากนะเว้ยยากมากคือผมคิดว่าไอ้อันแรกๆว่ายากแล้วนะแบบเตรียมให้ทันอะแต่อันท้ายเนี่ยยากกว่าอีก แล้วไอ้เตรียมทันไม่พอนะเว้ยเดี๋ยวตอน gameplay เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นครับไอ้ <laughs> ตอน gameplay ของมันหนักมากอะเราต้องมาเป็นทาสรอดูแล้วกันนะทุกคน เสร็จแล้วต่อไปเป็นสูตรข้าวโพดจำได้ ต่อจากอันเนี้ยเพราะว่าต่อจากอันนี้ก็คือพวกผมทำกันไม่เสร็จแล้ว <laughs> จำได้เพราะว่าพลาดเนี่ยแหละ นี่ไงข้าวโพด2ครับ ข้าวโพด2แล้วก็มันหวานว่านั้นมันหวาน1ครับ เอ้าเราเก็บมันมาเผื่อแล้วเว้ยเอาดีเสร็จไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย3อย่างนะครับอย่างที่4กำลังจะเสร็จละเราจะทำเสร็จก่อนว่าเขามาได้นะ ต่อไปอะไร ตุรกี3เอ้ยชิวๆชิวๆจ้าเอ๋กุ๊กไก่ ขอเนื้อหน่อยสิ กุ๊กไก่จ๋า มานี่เลยเพื่อนแควกแควกแควกจริงๆเราตีไปเยอะอยู่นะเราไม่ต้องมาตีเพิ่มก็ได้นะ แต่เผื่อไว้ก่อนเผื่อไม่พออุ้ยมาแล้วเหรอคอติสไวจัง ผมว่าต้องมีสูตรได้ใช้ฟักทองชัวร์ๆคืนพรุ่งนี้ฟักทองน่าจะเกิดอยู่ ถ้าเราดวงอุ้ยโห โอ้โหใส่ไป3น่องครับได้ออกมาเป็นตัว <laughs> ต่อไปอะไรเนี่ย stuffing ครับ stuffing โอเคเรามีอยู่กี่อันนะเรามีอันเดียว เฮ้ยเรามี2อยู่นะอ้าวไม่ใช่นะมันก้อนหินนี่หว่า เดี๋ยวงั้นปล่อยเขาติดเขาบุกไปก่อนแล้วกันผมไปตี กุ๊กไก่เพิ่มกันแล้วโอกาส drop มันคืออะไรอ่ะคือผมตีไปตั้งหลายตัวนะเนี่ยจริงๆอ่ะตีไปตั้งประมาณ 7-8 น่องแล้วป่ะทำไมผมได้ stuffing แค่อันเดียวเอง เฮ้ย5แล้ว6แล้วไม่ได้เลยว่ะใช่ป่ะนั่นคือกุ๊กไก่ป่ะเกิดเพิ่มป่ะน่ะเออเกิดเพิ่มจริงโอเคโอเค เกิดทุกวันแหละกุ๊กไก่อ่ะวันนี้น่าจะรีแบบรีวันต่อวัน ได้แล้วด้วย stuffing ครับโอเคโยนไปใกล้แคมป์กัน อันนี้ขออีกตัวเลยได้ปะล่ะโอ้ยได้เลยว่ะโอเคเยี่ยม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 ขอบคุณมากเลยกุ๊กไก่ อ๋อผมโยนมาถึงแคมป์เลยนี่หว่าแม่นเกิน เดี๋ยวกินก่อน1ครับ2ครับแล้วอีกอันไปไหนวะเนี่ย เอ้า เมื่อกี้ผมหยิบมาตรงอ๋อนี่ <laughs> โอเคโอ้โหตกใจหมดเพื่อน อีก1วันคือก็คือคืนพรุ่งนี้เขาน่าจะมาแล้วครับพวกแขกรับเชิญของเราเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็น gameplay สุดหรรษาละ โอ้พริกโอ้โห ผมไม่ได้คิดว่ามันจะต้องใช้พริกนะเอาจริงๆอ่ะ เออเนี่ยนี่จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เราทำไม่เสร็จภายในแบบ5วันแรกแน่ๆเว้ยเพราะว่าพริกเนี่ยมันดวงมากๆอ่ะ เผลอๆเล่นทั้งเกมยังไม่ได้เลยนะพริกอ่ะเอาจริงๆยังไงดีวะเนี่ยเราจะเจอไหมเนาะกล่องเนี้ย โอเคนี่ไงนี่ไงนี่ไงอันเนี้ยพริกป่ะพริกป่ะขอให้พริกเถอะ ไม่ใช่พริกว่ะ ไม่เป็นไรแอปเปิลแอปเปิลผมเก็บก่อนเลยผมรู้ไต่หน้า <laughs> รู้ไต่หน้าได้ใช้แน่แอปเปิลอ่ะเราน่าจะเตรียมการสำหรับไอ้ คืนนี้ไม่ทันนะครับถ้าจะให้ทั้งหมดเลยนะแต่ว่าเราก็ทำได้ไกลอยู่นะน่าจะได้ของดีโอ้เอาจริงๆป่ะไอตอนแรกคือผมค่อนข้างมั่นใจเต็มเปี่ยมเลยนะว่า ทักษะการเล่นของผมอะน่าจะสามารถทำอาหารครบทุกจานได้ก่อนที่จะแบบวันขอบคุณพระเจ้าเว้ยก่อนที่พวกนั้นจะมา พอเจอพริกไปนี่หงายเงิบเลยอะอีโก้ผมพังทลายภายในพริบตาแมรี่ครับผมหวังว่าเธอจะมีพริกขายนะ ถ้าเธอไม่มีแล้วก็ ผมจะปวดใจมากแล้วผมจะกรี๊ด ปึ๊บเฮ้ยมีพริกจริงโอเคแฟรี่เยี่ยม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  ได้แล้วพริกอะปลูกทันปะวะปลูกแล้วเก็บเลยได้ปะ <laughs> ปลูกแล้วเก็บเลยได้ปะวะ โตยังโตยังโตยังอะโตเลยได้ไหม ไม่ได้ละมืดแล้วครับเราไม่มีเวลาปรุงแล้วอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเท่าที่ได้เอาเท่าที่ได้มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนดูนะมินิเกมนี้นะครับมินิเกมที่ทรมานเราที่สุดแล้ว มาแล้วเขาบอกว่าทำให้ทุกคนเนี่ยครับมีน้ำเต็มแก้วอยู่เสมอ นี่ไงคอติสมาจริงๆด้วย ทำให้มั่นใจแล้วว่าถ้วยของทุกคนมีน้ำ นี่เราต้องมายืนบนโต๊ะครับเทคนิค <laughs> เทคนิค เชิญครับเชิญครับกินครับกินโอ้ยนายกินดีๆสิเฮ้ยเตรียมไว้ตั้งเยอะไม่ต้องมาโซ้ยขนาดนั้น โอ้ถ้าทุกคนกินเขาแบบ เหมือนเขาอดอยากมาหลายปี <laughs> เอาเติมแล้วเติมแล้วใจเย็นใจเย็น โอ้ยตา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 ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ผมเพิ่งเติมคุณไปเองนะเพื่อน โซยเข้าไปโซยเข้าไปเอา ของดีๆเนี่ยนะคอยบริการขนาดนี้ละ เอาดิผมยืนตรงกลางอ่ะใครน้ำหมดผมกดเติมแบบอย่างรวดเร็วครับ อุ้ย6 อันครับเราเหลือ4เมนูจริงๆด้วย ระวังให้ดีล่ะมันยากมากแขก8คนเหรอ ไม่มีอะไรยากสำหรับโทมัสหรอกเว้ย ดูดิให้อะไรผม แล้วดูเขาลุกดิไม่เก็บเก้าอี้สักคน ว้าว what is that Inferno Hammer ไม่นะหมวกผมจะต้องหายไป <laughs> ผมจะกลายเป็นไมเคิลมอร์นิ่งสตาร์ อ๋อมีแต่ของกระจอกกระจอกว่ะ ดูดิโอ้โห เนี่ยผมทำให้อย่างดีดูเขาตอบแทนผม อ๋อแต่นี่เขาตอบแทนได้ดีอยู่นะ เอาอาหารครับโอเค นี่พริกโตแล้วด้วย มันจะยากสักแค่ไหนว่าเลเวล8อะอยากเห็นจริงๆเลย มันยากของพวกนายมันจะยากจริงหรือเปล่าสำหรับโทมัสอะ แล้วเมนูผมอยู่ไหนเนี่ยอับเอาเมนูผมมาได้ละ Happy Thanksgiving เดียวนะหรือว่า <laughs> เราไม่สามารถ คือเราต้องทำให้เสร็จภายใน5วันเหรอ คือมาครั้งเดียวใช่ป่ะ มาครั้งเดียวเหรอคือมันจะไม่มาอีกแล้วใช่ป่ะเพราะว่าโต๊ะก็คือเละแล้วอะ เออใช่มันไม่มาแล้วแน่เลยอะ ไหนๆเราลองทำเมนูนี้ผมจำได้อยู่ว่าต้องเป็นพริก2แล้วก็มันหวาน1 ใช่ครับเขามาครั้งเดียว หมายความว่าถ้าทำคนเดียวเป็นไปไม่ได้ที่จะให้เต็ม10นะเนี่ย ไม่ได้แล้วด้วยเมนูก็คือเป็นสตูปกติเลยครับหรือผมจำสูตรผิดอาจจะจำสูตรผิดก็ได้ อ่ะถ้าเป็นข้าวโพด2แล้วก็มันหวานเนี่ยอันนี้ใช่แน่นอนสูตรเนี้ยจำได้ดีที่สุด ถ้าสูตรนี้ไม่ได้ก็แสดงว่าเขาไม่น่าจะมาแล้วครับ Thanksgiving อย่างนี้ต้องไปเอาคนดูช่วยเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์ดีกว่า <laughs> พรุ่งนี้เดี๋ยวถึงคืนนี้ไลฟ์ดีกว่า อ๋อเอ้าแต่ก็ เอ๊ะ แต่ก็ได้นี่เราก็ได้เมนูที่เป็นข้าวโพดนะ หรือว่าผมทำอะไรผิดพลาดไปเนี่ยถ้าเอานี้3อันเนี่ยจะต้องเป็นไก่งวงตัวยักษ์ใช่ป่ะ เนี่ย3น่องเนี่ยออกมาเป็นไก่ตัวใหญ่ครับมันก็ได้นะถ้างั้นอะ แต่เขาติ๊กอย่างนี้ Happy Thanksgiving ก็คือ Thanksgiving ก็คือจริงๆ Thanksgiving มันมาครั้งเดียวอยู่แล้วล่ะ เออว่าไม่มาแล้วจริงๆด้วยครับ ถ้าอย่างนั้นอันเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้จริงๆนะที่จะทำคนเดียวอะเพราะว่าเราต้องเตรียมทั้งฟาร์มครับเราต้องไปตีแมมมอสด้วยพอชัวร์เลยอะแล้วก็ต้องดวงดีได้พริกคือมันต้องมีทั้งคนสำรวจคนทำอาหารแล้วก็คนตัดไม้ด้วยครับ หมายความว่าวันนี้เรา fail แล้วล่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรถือเป็นการสำรวจอัปเดตที่ดีนะทุกคนครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคืนนี้นะทุกคนครับผมเปลี่ยนใจแล้วตอนแรกอะเมื่อคืนบอกว่าไม่ไลฟ์เพราะผมป่วยเว้ยแต่วันนี้นอนไปเยอะแล้วครับถือว่าดีขึ้นมากเลยดังนั้นเนี่ยคืนนี้นะครับมาช่วยผมเตรียมอาหารด้วยนะสำหรับวันขอบคุณพระเจ้านะครับเอาจริงๆพูดถึงว่าเตรียมอาหารก็ยากแล้วการที่ต้องมาคอยรินน้ำเนี่ยก็ยากอยู่นะตะกี้นี้แขกแค่เท่าไหร่เอง6คนอะก็แทบจะล้นมือแล้วนะโอเคถ้าอย่างนั้นนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะผมก็มีเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามากันอีกทีในไลฟ์นะเจอกันในไลฟ์แล้วก็อาจจะตัดมาเป็นคลิปยาวอีกทีนึงครับวันที่ทุกอย่างทำสำเร็จแล้วเอาล่ะเรามาเฉลิมฉลองกันด้วยเมนูที่พวกเขาทิ้งเอาไว้ให้เราแล้วกันนะครับเมนู Happy Thanksgiving Day นะครับ ว้าว อู้อร่อยมากเลย โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้รบกวนกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับและถ้าใครอยากเล่นกับผมเนี่ยก็มาจอยกันในไลฟ์ได้เลยนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ